จะให้ท่านลอง <laughs> มาคุยกับทุกท่านนิดหนึ่งหลังจากที่ทุกท่านได้ฟังแล้วเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวจะเปิดโอกาสให้ท่านถามนะครับเพราะว่าตอนนี้เราครบถ้วนนะครับมาครบงานที่ท่านจะถามได้นะครับอันนี้เป็นข้อมูลเบื้องต้นให้ทุกท่านครับผม
จริงๆเดี๋ยวผมขออนุญาตพูดให้ทุกคนเห็นภาพ concept หลักการจริงๆวันนี้คุณชุพลเอาประเด็นที่เป็น detail มาเล่าแล้วทีนี้ทุกท่านทราบใช่ไหมครับว่า ท่านจะใช้เงินได้เนี่ยท่านต้องทำอะไรก่อนครับ ไม่ใช่ครับท่านต้องมีแผนงบประมาณ เพราะฉะนั้นท่านต้องรู้ว่าปีตอนนี้ก็อยู่ในช่วงที่ท่านจะกำลังเริ่มทำงบประมาณ ในปีถัดไปแล้วท่านก็ต้องเริ่มทำการบ้าน เพราะฉะนั้นจะใช้เงินได้ต้องมีแผนการใช้เงิน ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นแผนการใช้เงิน ก็จะอยู่ในเล่มงบประมาณ ท่านจะต้องรู้ว่าท่านมีเงินใช้ ถ้าท่านไม่มีเงินใช้ท่านใช้เงินได้ไหมครับ ไม่ได้ พอท่านรู้ว่าแผนของท่านเนี่ย จะต้องทำงานเมื่อไหร่ หรือกิจกรรมนั้นเนี่ยเกิดขึ้นตลอดทั้งปี ท่านก็จะต้องประมาณการให้มีเงินเพียงพอต่อการทำกิจกรรมตลอดต่อเนื่องทั้งปี พอท่านจะใช้เงิน กระบวนการในการใช้เงิน จะมีผู้อนุมัติสองสองส่วน ส่วนที่หนึ่ง ก็คือผู้อนุมัติให้ดำเนินกิจกรรม ท่านทราบไหมครับว่าใครเป็นผู้อนุมัติของท่าน หัวหน้าหน่วยงาน ท่านทราบไหมครับว่าหัวหน้าหน่วยงานท่านมีอำนาจอนุมัติแค่ไหน คณบดีมีอำนาจเราพูดถึงในเรื่องเงินนะครับคณบดีมีอำนาจอนุมัติกิจกรรมที่มีเงินในวงเงินเท่าไหร่ครับ วงเงินเท่าไหร่ครับ สองหมื่น บาท ถ้ากิจกรรมนั้นใช้เงินมากกว่า สองหมื่น สำหรับสำนักวิชาผู้อนุมัติคือใครครับ รองที่กำกับสำนักวิชาก็คือรองวิชาการ ถ้านะครับเซด้า ใช้เงินเกิน สองหมื่น ต้องไปที่ใครครับ รองพันธกิจนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ทุกท่านต้องรู้ ขอบเขตของผู้อนุมัติ ผมถามหน่อยฮะถ้าผม ในฐานะที่เป็นอาจารย์และเป็นรองอธิการบดี คนที่จะอนุมัติผมได้คือใครครับ คณบดีหรืออธิการครับ ถึงแม้ผมจะไปทำกิจกรรมในสำนักวิชาเนี่ยคนอนุมัติผมคือใครครับ ไปหาคำตอบนะครับอยู่เพราะว่าหลายท่านมีอย่างเช่นท่านรองอติชาติเนี่ยท่านเป็นอาจารย์สำนักวิศวะ ทีนี้ถ้าท่านทำกิจกรรมอะไรตรงนี้เนี่ยโดยหลักการผู้ที่เป็นรองอธิการบดีผู้ระดับผู้บริหารระดับรองและผู้อำนวยการคนอนุมัติคณบดีจริงๆก็ไม่คือถึงแม้ว่าท่านจะอนุมัติในบทบาทของความเป็นอาจารย์เนี่ย แต่โดยหลักการคือคนอนุมัติก็คือต้องเป็นอธิการบดีนะครับต้องไปดูคำสั่งที่เพิ่งมีการทบทวนเมื่อปีที่แล้วนะครับอันนี้ต้องฝาก จริงๆทางเลขากิจไม่ค่อยมีประเด็นแต่เพราะบางทีหลายเรื่องเนี่ยมันไปวิ่งไปที่สำนัก แล้วบางทีการอนุมัติให้ผู้บริหารไปปฏิบัติหน้าที่บางอย่างเนี่ยมันข้ามข้ามประเด็นข้ามข้ามขั้นตอนที่ถูกต้องไป เมื่อท่านได้รับอนุมัติการทำกิจกรรมจากหัวหน้าหน่วยงานหรือรองอธิการบดีที่กำกับหน่วยงาน ท่านก็จะต้องนะครับ บริหารเวลา ในการมายืมเงินที่เมื่อกี้คุณชุมก็ได้ให้ข้อสังเกต เจ๊เต๋าจะให้ความสำคัญกับคนปั๊มว่าด่วนมากก็จะช้าที่สุดนะครับ <laughs> ด่วนก็จะช้าลองมานะครับ คือ เราไม่ควรใช้คำว่าด่วนพร่ำเพรื่อ คือเราก็เข้าใจนะครับหลายกิจกรรมมาแบบประเภทตั้งตัวไม่ทันอันนี้ก็เกิดขึ้นบ่อย แต่บางครั้งท่านก็ต้องเห็นใจคนทำงานที่ก็จะต้องคอยตรวจเอกสารคนดูแลตรงกลางเนี่ยจะเหนื่อยเพราะว่า ไม่ได้ด่วนหน่วยงานเดียวทุกหน่วยงานด่วนหมด ฉะนั้นพอท่านส่งเอกสารมาเนี่ยอย่างประเด็นที่พี่คุณชุมสรุปมันจะมีประเด็นซ้ำๆฟังแล้วถ้าใคร ทำไม่ผิดเนี่ยก็จะรู้สึกว่ามันไม่ควรจะเกิดเหตุการณ์เหล่านี้แต่ก็ไม่น่าเชื่อว่ายังมีคนไม่เขียนใบคืนเงินยืมเงินซึ่งมันเป็นเรื่องที่ น่าจะเป็นเรื่องที่ simple ที่สุด ท่านก็ต้องให้เวลานิดนึงครับผมขอเรียนท่านว่าเอกสารมาถึงการเงินธุรการลงรับ ถ้านะครับไปดูตัวปึ้งที่อยู่หน้านะคุณนกกับคุณเตาเนี่ยก็จะเห็นว่าจริงๆ เขาจะแทบลุกไปไหนไม่ได้เลยนะครับอยู่นะครับ ฉะนั้นเนี่ยโดยหลักการเวลาที่พี่เตาจะตรวจก่อน เราจะตรวจจ่ายก่อนหลายหน่วยงานไม่ตรวจจ่ายก่อนยืมเงิน ปล่อยให้ยืมเงินตามรายละเอียดของกิจกรรม สุดท้ายก็จะมาหน้าตั้งตอนเคลียร์เงินเพราะว่ารายการนี้ยืมไม่ได้รายการนี้เกินอัตราไม่เข้าไม่เข้าใจระเบียบและประกาศ พี่เต๋าจริงก็ตรวจจริงตรวจถ้าเรื่องที่สำคัญเรื่องเนี่ยเราก็จะดูความสำคัญนะครับการประชุมอะไรหลายๆอย่างที่มันมีความเป็นรูทีนหลายหน่วยงานมีความเข้าใจดีแล้วเนี่ยก็จะไม่ค่อยมีความซับซ้อน ฉะนั้นแต่หลายหน่วยงานเนี่ยทำกิจกรรมที่มีความซับซ้อนนะครับแต่จริงหน่วยงานนี้ผมต้องชื่นชมหรือเซด้าเนี่ยผมต้องชื่นชมว่าเขาเรียนรู้ได้ดีมากแล้วเขาก็ กิจกรรมเขามีความซับซ้อนฮะ แต่เขาก็สามารถที่จะบริหารการทำเอกสารการยืมแล้วก็จัดหมวดหมู่ที่ชัดเจน พอชัดเจนพอทุกคนเข้าใจปุ๊บเนี่ยการตรวจจ่ายความไว้วางใจคือเรามองว่าพอมันเกิดความไว้วางใจว่าคนนี้ทำงานเรียบร้อยคนนี้มีความระมัดระวังเนี่ยมันก็ทำให้นะครับการทำงานระหว่างการเงินกับหน้างานเขาดีขึ้น ทีนี้การอนุมัตินี่ต้องคิดดูพี่เต้าตรวจ เต้าส่งเรื่องไปให้ การเงินทั่วไปนะครับการเงินทั่วไปก็ต้องทำเรื่องการจ่าย ทีนี้พี่เต้าก็ต้องดูนะครับว่ารายการอะไรที่เราไม่จำเป็นต้องถือเงินสดปัจจุบันเนี่ยที่เราเห็นแล้วนะครับพัสดุ ก็จะเป็นการจ่ายตรง ถ้าท่านทำกิจกรรมที่หน่วยงานภายนอกหน่วยงานภายนอกนั้นเป็นหน่วยงานที่รับเงินแล้วก็มีใบกำกับภาษีเนี่ยเราก็ไม่ต้องให้ท่านยืมเงินไปจ่าย ลงลงโรงแรมเราก็จ่ายตรง เพราะฉะนั้นจริงๆก็จะเหลือเงินที่ท่าน เอาไปไว้หมุนเวียนซื้อวัสดุซื้อใช้สอยนะครับเป็นค่าใช้จ่ายจิปาถะทดลองจ่ายก่อน เพราะฉะนั้น พี่เต้าตรวจวันหนึ่งนี่ก็เร็วแล้วนะครับเพราะว่าเอกสารเยอะต้องให้เวลาต้องให้เวลาแก่ การเงินมาก็ไม่ใช่ว่ามีเช็คใบเดียวนะครับก็มีหลายหลายธุรกรรมวิ่งเข้ามานะครับ เพราะฉะนั้น พอการเงินทำเช็คอย่างวันนี้หัวหน้ามาผมมาเช้านี้ไม่มีใครเซ็นเช็คใช่ไหมครับอยู่ ในอีกวันหนึ่งในการเซ็นเช็คเร็วที่สุด เร็วมากๆคือสามวันนี่คือเร็วมากๆคือตามกระบวนการนะครับต้องทุกคนมองดู แต่จริงตรงนี้เนี่ยทางการเงินเขาก็มี เอส โอ พี ที่ชัดเจนนะครับในเรื่องของการให้เงินไปให้เงินไปทำงานจริงๆหลักการของเราคือให้ทุกคนทำงาน แต่ทุกคนต้องรู้ตัวว่าทุกคนมีเงินทำงานและได้มีงานรออยู่ในแผนนะครับ ทีนี้การจ่ายเนี่ย หลายคนไม่ค่อยระมัดระวังจริงเราไม่ค่อยอยากให้ทุกคนถือเงินไปเก็บเอาไว้นานเกินไป เพราะมันไม่มีความจำเป็นที่ท่านจะต้องยืมเงินไปล่วงหน้า ปัจจุบันนี้ ก็มีการประชุมในรูปแบบที่ออนไลน์มากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นจริงผมก็คิดว่าบางครั้งการประชุม ปกติไม่จำเป็นต้องยืมเงินเจ็ดวันด้วยนะครับสามวันก็เยอะเกินพอแล้ว ผมมีประเด็นหนึ่งที่จะถามทุกท่าน สำนักก็มีการแต่งตั้งคณะกรรมการปรับปรุงหลักสูตรใช่ไหมครับ หน่วยงานก็มีกรรมการประจำหน่วยงานบ้าง ถ้า คำสั่งแต่งตั้ง เช่นแต่งตั้งให้นายก เป็นกรรมการ ถามว่านายกวันนั้นไม่มาประชุม มอบหมายให้ผู้มาประชุมแทน จ่ายเงินให้ได้ไหมครับ จ่ายให้ได้ไหมครับ ท่านเป็นกรรมการผู้ทรงท่านเป็นผู้มี นะความรู้แต่พอดีวันนั้นท่านยุ่งอ่ะเดี๋ยวผมให้คนนี้ไปประชุมแทน ได้ไหมครับ ได้ไหม สมมติแต่งตั้งนายพงษ์ชัยจิตมัยเป็นกรรมการผมบอกผมไม่ว่าง ผมให้คุณชุมพลไปประชุมแทน มีหน่วยงานทำผิดมาแล้วนะครับผมเห็นทุกใบของการคืนเงินครับผมดู ถ้าแต่งตั้งชื่อผมเป็นกรรมการถ้าท่านนั้นไม่มาถือว่าไม่มีไม่ไม่มีสิทธิ์ที่จะมอบผู้แทนนะครับกรรมการร่างหลักสูตรกรรมการ ปรับปรุงหลักสูตรเช่นเดียวกันนะครับเวลาเราแต่งตั้งเนี่ยที่เป็นชื่อบุคคลปัจจุบันเนี่ย กรรมการหลายท่านก็ ใช้วิธีซูมมากขึ้นใช้วิธีระบบออนไลน์มากขึ้นก็ต้องดูวิธีในการตรวจสอบการเข้าประชุมของท่านด้วยนะครับ แต่ถ้าแต่งตั้งรองอธิการบดี เป็นกรรมการ รองอธิการบดีไม่มามอบผู้แทนได้หรือไม่ได้ นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องระมัดระวังในเรื่องของรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับฉะนั้นก็ อันนี้ฝากเอาไว้เป็นเป็นเป็นโจทย์ใหม่ที่ผมเพิ่งเจอในปีงบประมาณที่ผ่านมานะครับว่าแล้วบางทีหน่วยงาน ก็ดูเองตรวจจ่ายเองนะครับบางทีมัน มาถึงสุดท้ายเนี่ยมันก็แก้อะไรไม่ทันแล้วนะครับเพราะว่า บางอย่างมันเลยตามเลยมาแล้วมันก็พูดอะไรไม่ออก